ลิลลี่เหงียนไหว้พี่นวลขอผู้ชายคู่บุญล้วงไหลุ้นเลข หลังจากไปฟาดคู่กรณีในรายการโหนกระแส จนกลายเป็น เอ็ม ที วี ประจำวันลิลลี่เหงียนก็เดินทางมาที่เรือนหนังหน้าครู เพื่อขอพรครูให้ผ่าน พ้นเรื่องต่างๆด้วยดี โดยมีจิวจักรพงศ์การสมพรสอดีตนักร้องดูโอแจ็คจิวกูรูเครื่องรางของขลังเจ้าของเรือนหนังหน้าครูให้คำแนะนำการไหว้ ซึ่งลิลลี่เหงียนก็เผยว่าพอขึ้นมาบนเรือนแล้วรู้ถึงพลังงานที่ดี รู้สึกอบอุ่นเรารู้สึกเห็นถึงแสงสว่างในอนาคตที่ดี แล้วก็ได้ไปลูบท้องพี่นวลด้วยสัมผัสได้ว่าพี่นวลใจดีมาก ซึ่งเจ้าตัวกล่าวขอพรพี่นวลขอให้เจอผู้ชายที่เป็นคู่บุญอยู่ด้วยกันให้มีแต่ความสุข หลังจากนี้ลิลลี่ก็ได้ล้วงไหพี่นวลในตำนาน ไหที่ล้วงมาแล้วนับแสนคนมอบโชคให้กับทุกคนจับได้เลข หกแปดแปด ชื่อลิลลี่เหงียนหรือวันแมนี่ปอนซาวาน เชื้อชาติเวียดนามสัญชาติลาว อาชีพนักแสดงนางแบบ เจ้าของอินสตาแกรมลิลลี่คาเคยคว้าตำแหน่งเมอร์แกรนด์บิวตี้เลเจนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับชีวิตส่วนตัวลิลลี่เหงียนเคยเล่าในรายการเพื่อนซ่าพาฟินว่า เธอเคยมีสามีเป็นระดับเศรษฐีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนตอนนั้นใช้ชีวิต เหมือนนกน้อยในกรงทองไม่ต้องทำงานแค่อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็มีเงินใช้ เพราะอดีตสามีไม่อยากให้เธอเข้าวงการบันเทิง เพราะว่าเป็นคนเชื่อคนง่าย ล่าสุดลิลลี่เหงียนเจอมรสุมลูกใหญ่แต่ก็ยังใจสู้โดยเธอบอกว่าขอทำงานหาเงินตอนนี้งานอะไรก็ทำหมดสามารถติดต่องานผ่าน ไอ จี Facebook TikTok ของเธอได้เลยล่าสุดมีคนส่งของขวัญให้ใน TikTok ได้เงินรวมๆสี่ร้อยบาท ดีใจมากจนน้ำตา